สวัสดีครับพวกผม Master Kirito นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม RIDE ทู นะครับ นี้ผมจะมาแต่งของรถของพี่ พี แซด พันนะครับ ก็เป็น S พัน อาร์ นะครับ มีแค่ R ตัวเดียวแล้วกัน อ่า กันกันคร่าวๆเลย <coughs> เราไปดูเราไปดูรถกันก่อนเลย นะครับ ดูรถกันครับ ไปที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ S พัน อาร์ นี่ สองพันสิบสี่ นะครับ มีอยู่ปีเดียว เป็นคันสีดำนะ โอเค มาฟังเสียงกันก่อน อย่าค่อนข้างที่จะสวย สวยมาก ถ้าแต่งดี ถ้าแต่งสวยนี่โคตรสวยเลย <laughs> พูดที่อะไร โอเค ก็เรามาแต่งเครื่องก่อนเลยนะครับ ทำเครื่องใหม่ พร้อม ใส่กล่องครับ กับหม้อน้ำครับหม้อน้ำ โอเค ท่อก็เป็นท่อนี่เลย อาคาโบวิกนะครับ โอเคหมดแล้ว อ่า เปลี่ยนเซอร์หน่อย <laughs> เปลี่ยนโซ่หน่อย เปลี่ยนโซ่ครับ โอเค อ่า เครื่อง อะไรครับ ก็เป็นอยู่ ส่วนใหญ่ก็เป็นของเดิมๆนะครับ ก็ไปทำสีอะไรมาเพิ่มเฉยๆไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมาก อย่างนี้ไม่แน่ใจ เอาเบรกเป็นโบครับ นี่ของเดิมครับ นี่ของเดิมครับ จานแผ่นกระถอนเดิม นี้ทำเป็นสีทองหรือสีทอง ให้ดูตามรูป โอเค นี่ไม่เปลี่ยน กระจกถอด <laughs> ท้ายถอด ไม่ ของเดิม แต่นี้เปลี่ยน เหมือนจะเป็นสีเงินเงินออก ขาวขาวเงินเงิน เอานี่ละกัน ขาวขาวเงินเงิน โอเค ต่อไปก็ล้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล้อ อ๋อเอายางเดิมครับ ก็ <coughs> อ่า เป็น อันนี้ รู้สึกจะเป็นสีทำสีใหม่นะครับ รู้สึกไม่เปลี่ยนแต่ผมจะ ทำสีแล้วกัน เอาแบบคล้ายๆเคียงเนาะ เอาอันนี้แล้วกันคล้ายเคียงทำสีเหมือนจะเป็นออกเป็นสีทองนะครับ ออกเป็นสีทองทอง เอาทองไปเลยแล้ว รู้สึกมันดำๆอะไรมันดำ ดูครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่งผมแต่งผิดก็อย่ามาว่าผมละกัน ไม่ออกเงาหรือเปล่า เอานี้แล้วกันนะ ไม่ออกดำๆอ่ะ เอาแบบเอาแบบคล้ายคลึงกันนะครับ เอาแบบคล้ายๆเฉยๆ โอเค นี่เลยเราก็ได้รถมาแล้วต่อไปก็ แต่งตัวครับ เกมแฟชั่นชัดๆเลยนี่ผมแต่งเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่เอาเป็นชุดนักแข่งมาเลยเกือบคล้าย แต่มันไม่มีบางบางเสื้อของเขาอะ โอเคเราไปลองสนามกันดีกว่า แต่เดี๋ยวเปลี่ยนรถเปลี่ยนสนามก่อนครับสนามนี้มันยาว ขี้เกียจขับ <laughs> เอาแบบเล่นโค้งเยอะๆกันไปเล่นโค้ง ใช่อันนี้ ไม่ของวิบาก โอเคด่านนี้แล้วกัน โอเคโอ้ยดูสวยงามมากเลยผมชอบนะ โอ้ยนักเก็ตโคตรสวยอะ แต่ของพี่เขาจะเป็นคาร์บอนนะครับคาร์บอนเหมือนจะหุ้มเกือบทั้งคัน หุ้มทั้งคันเลยดีกว่า ถ้าผมไปดูมานะ โอ้ยดูดูสวย ดูสวย อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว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 ต่อต่อ เอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยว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 ยกยกเยอะไปยกเยอะไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นะ โอเคเดี๋ยวก่อน อ่า สามรอบสามรอบ เอ้ย เราซิ่งได้เราต้องเบียด <laughs> เหมือนเดิม วิ่งได้เท่าไหร่สูงสุดบอกสิ ร้อยหก เอ้ยสองร้อยหกสิบเอ็ดหรือเปล่าเมื่อกี้ นี่ไม่ได้เปลี่ยนล้อ ถ้าเปลี่ยนเอ้ยถ้าเปลี่ยนยานี้ก็น่าจะวิ่งได้ ร้อยเจ็ดสิบนะประมาณนั้นแหละ ถ้าเป็นยางเรียบนะยางแข็ง โอเค เอาผมก็มั่วไปงั้นนะ โปรดอภัยให้ผมเลยโปรดอภัยให้ผมนะ ถ้าผมแต่งผิดยังไง เดี๋ยวนะออก อาจารย์อาจารย์ อะไรอ่ะกันอะไรอ่ะนี่นี่ต้องเบียดต้องเบียด ครับนี่ อ่าไม่มีชิวหน้านะครับชิวหน้าเป็นโมฮอคหรือเปล่าแบบหัวโคตรสูงอ่ะ สูงมากแต่เมื่อกี้เท่าไหร่ เป็นทางตรงน่าจะน่าจะทางตรง ขอยาวๆนะครับขอยาวๆ ไม่ว่ะทางเลี้ยวอยู่ ไม่ อ่าเลี้ยว ผมเพิ่งล้างเครื่องมาไง รีเซฟไม่หายหมดต้องนั่งเก็บตังค์ใหม่ ยอด ร้อยหกรอสองร้อยหกสิบเอ็ดครับ ถ้าในเกมนะ เออลืมดูหน้าปัดลืมได้ไงเรามาดูหน้าปัดกันก่อนเลยครับหน้าปัดก็เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็แบบเข็มนะครับ บอกเกียร์ด้วย นี่ตรงกลางบอกน้ำมันครับก็บอก บอกน้ำมันครับบอกเกียร์ โอ้ยแบบแม่เกมนี้ทำหน้าปัดได้สวยมากอ่ะ แบบเหมือนของแท้ ยอด อ่า เอส พัน เอส พัน อาร์ นะครับก็คือแค่ถอดชิวเหมือนจะเหมือน เอส พัน อาร์ อาร์ เลยครับ แค่ถอดชิว ถอดโครงเฉยๆนี่เป็นกลายเป็นแบบรถ naked อ่า แค่มันเป็นทรงคล้ายกันเลย แต่ถ้าถอดโครงนะตรงนี้ออกไป มันจะกลายเป็นรถ naked Naked Bike แล้วแต่คนชอบครับ โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเยอะเลี้ยวเยอะเดี๋ยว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 ออกสนามละ ครับ ว้าวสุดยอด ยอดครับยอดเวลาได้ดีกว่าเดิม ห้าวินาที เจ็ดเสี้ยววิ อ่า เวลาดีกว่าเดิม อ่าไปบินด้วย เข้าเกียร์อ่อน เออ ต้องยาวๆ แบบหายไปนานสงกรานต์ลงคลิปแค่สามพันซับ อ่า โคตรนานเลยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปกันเลย ไม่รู้มันลงให้ดูแล้วกัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอ่า ยอด ซึ่งแบบไปล้างเครื่องอะไรมาแบบเกมมันหายหมดคือ ผมต้องมาทำอะไรใหม่หมดไง ทุกอย่างต้องทำใหม่ ก็เลยมาทำแบบย่อๆไว้ก่อน ช้ากว่าเดิม เฮ้ยเฮ้ยล้ม บอกแล้วอย่าเบรกนะครับมันล้ม ครับ ว้า เลี้ยวลบเลี้ยวลบเลี้ยวลบเออ โค้ง เดี๋ยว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 เล่นเล่นเล่นเพลิน เดี๋ยวนะ เล่นเพลิน อ่าอ่า มาตอนเช้า เสียงมันจะมีอะไรเสียงรบกวนหน่อยแล้วกันขออภัยนะครับก็ บ้านที่ เสียงนี้เข้าทุกอย่าง เอ๊ที่หนึ่ง ผมไม่รู้จะเลือกหมวดอะไรให้เขาอ่ะ <laughs> เห็นใช้ เอ ที วี เพราะว่าแบบไม่มีลายกับเขาไง โอเคครับ เดี๋ยวว่าทำคลิปแยกในการเล่นแบบเดี๋ยวไปแลนกับคนอื่นนะเดี๋ยวว่าจะไปแลนกับคนอื่นละ เดี๋ยวทำคลิปแยกกันไป แต่มาก ไปในป่ามั่งไปจนภัยมั่ง ที่เขาจะมีที่กันเบรก <coughs> เขาเรียกกันเบรกเปล่าวะ ผมก็ไม่แน่ใจ อ่าตรงปลายอ่ะ ที่กันเบรก ดูเสียงเสียงรอบตัดอ๋อ ไปไปเท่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  เนี่ย ขึ้นอะไรวะ เอ็ก อ่าไอ้เหี้ยเบียดเขาเฉย เดี๋ยวร้อยดูเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขึ้นไม่ขึ้น ช่างมัน เดี๋ยวค่อยละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราจะไม่ล้มแล้ว โอ้ย รู้สึกเร่งแล้วมันจะ มันดีด เปิดแรง เอ๊ะเอ๊ะเล่นเอ๊ะเอ๊ะยกล้อยกล้อ เรือเลย เลี้ยงคัดเลี้ยงคัด เขาบอกมา อ่าผมยกไอ้พวกตัวพันไม่ไหวอะ <laughs> มันจะดีดขึ้นแบบดี ดีดสูงมากสูงมาก ดีดสูงมากไม่ไหว ถ้าตัวหกร้อยมันยกได้อยู่แต่ยกยาว รอครับรอ ครับ ใจยังเอาใจนะ ใจนะเอาใจนะ แหมอยากให้ผมยกก็ยกให้ตามสัญญา นี่ไปฝึกยกล้อเลยนะ ยกล้อเล่นเกม ชีวิตจริงนี่ แทบเน่า แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆยก ในชีวิตจริงก็ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นได้แป๊บเดียว ก็เน่าละ ผมก็เลี้ยงไปต่อแล้ว ไม่ใช่มือใหม่ นี่ ใช้แรงของเครื่องก็ได้ครับ ตอนนี้ยกสามนาที ครับ รถดีรถทิป ผมว่าจะทำ จี ที เอ เหมือนกันนะขี้เกียจอะ นี่เกียจมานั่งลงมอดอะ ตามอะ อ่า ยอด อ่า ยาวไม่ได้มีทางเลี้ยวเยอะ ปั๊บ อืมโอ้ยเกือบชนเลี้ยวเบรก เดี๋ยวนะ ปั๊บนี่ ทีไม่ตั้งตัว โอ้สุดยอด ไป ไปเป็นช่างเร้าใจ เสียงท่อก็โอเคอยู่ ปั๊บเนี่ย บอกเลยว่าลมน้อยกว่าเดิม น้อยกว่าเดิม อ๋อ ได้ที่หนึ่งแล้ว สามรอบ นี่เล่นรอบเดียว เนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับ ก็วันนี้ก็มารีวิว S พัน อาร์ นะครับ ไม่ใช่ Double R นะ R ตัวเดียวนะครับ ของพี่พีซ แซด พันนะครับ ก็ก็ขอบคุณพี่เขานะครับที่มาคอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณครับ ที่มาคอมเมนต์ให้ผม โอ้ยผมมีกำลังใจมากเลยในการในการเล่นต่อเลยอะครับพี่พีทนะครับ ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม บาย